มาสักทีหนึ่งสำหรับข้อมูลอัปเดตใหม่ในวันที่ 13 เดือนนี้ ก็มีหลายอย่างที่ต้องมาคุยกันเลย เพราะงั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว มาเข้าเรื่องก็คือจะเป็นอัปเดตที่ชื่อว่า San Andreas Mercenaries ดูแล้วเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นแบบอัปเดตที่เกี่ยวกับพวกเครื่องบิน หรือว่ามีการขับเครื่องบินยิงกันเกี่ยวกับทหารอะไรแบบนี้นะ แล้วก็มีพวก Merryweather เป็นศัตรูกับเราด้วย ก็หลักๆเนี่ยมาดูข้อมูลอย่างแรกเลยที่เขาให้นั่นก็คือรูปภาพอันนี้มีเครื่องบินใหม่เว้ยโคตรที่จะเท่ดูดิมันเป็นเหมือนกับ เครื่องบินเจ็ตนี่แหละ ผมไม่แน่ใจว่าปืนอยู่ตรงไหน อันนี้น่าจะเป็นปืนกลเนาะแล้วก็มันดูแบบมันดูเล็กๆนะปราดเปรียวแล้วก็โอ้โหราคา 10 ล้านนี่ผมก็น่าจะซื้ออะ <laughs> แต่ไม่รู้มันขายเท่าไหร่แต่แม่งสุดๆไปเลยอันนี้เขามีเนื้อเรื่องของอัปเดต DLC นี้มาให้ด้วยนะ ก็คือพี่คนเนี้ยชาลีรีดเขาเหมือนกับว่ามีงานให้เราทำเว้ยเขาเป็นแบบช่างที่อยู่ใน hangar ของเราอะนะ แล้วก็มีวิธีหาเงินใหม่ อันนี้จากที่ผมอ่านนะ ดูเหมือนจะมีไอภารกิจสักอย่างที่คล้ายๆกับ heist ยังไม่แน่ใจว่าเป็น heist หรือเปล่า แต่ว่ามันมีการแบบไปขโมยของไปบุกฐานทัพศัตรูอะไรประมาณเนี้ยอย่างหนึ่งนะ แล้วก็จะมีวิธีการหาเงิน เขาจะไม่บอกนะว่าเป็นวิธีการหาเงินแบบไหน แต่ฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะเป็นธุรกิจก็เป็นได้สรุปว่ามี 2 อย่างนะ ก็คือเป็น heist แล้วก็ธุรกิจ แต่อันนี้ยังไม่ confirm ให้เราแบบตีจากคำที่เขาเปรยๆมาให้เราก่อน เนี่ยเขาก็มีรูปอันนี้มาให้ก็จะเป็น Aircraft Carrier ที่หลายคนจะเคยเห็นกันไปแล้ว ที่มันเอาไว้จอดพวกเครื่องบินอะไรทั้งหลาย ไม่แน่ใจว่ามันจะมีขายให้เราเป็นเจ้าของได้หรือเปล่า โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้นี่ผมว่า แบบเรือยอชต์ก็ 10 ล้านแล้วนะ อันนี้น่าจะ 30 ล้านแน่เลยถ้ามันขายนะ ที่แน่ๆมันมีพวกคนถือปืนโดดร่มอะไรเงี้ย น่าจะเป็นที่ที่เอาไว้ให้เราทำภารกิจอะไรอย่างงี้ซะมากกว่า แต่ก็รอดูอีกที และ Rockstar เขาก็บอกไปว่า DLC นี้จะมีเกี่ยวกับAvengers อันเนี้ย เครื่องบินอันเนี้ย มันเหมือนก็จะเป็นฐานทัพของเราเหรอ หรือไม่ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ทำภารกิจอะไรสักอย่างใน DLC ใหม่นี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าจะมีการอัปเกรดขึ้นด้วยใน DLC ใหม่นี้ อย่างหนึ่งก็คือเราไม่จำเป็นต้องมี Facility และแบบซื้อได้เลยตามที่เขาบอกนะ แล้วก็เราสามารถเอาไปจอดใน hangar ได้ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมต้องไปจอดใน hangar แต่ก็รอดูอีกทีนึงว่าอัปเดตมันจะอะไรยังไง บวกกับจะมีที่เขาเรียกว่าที่รับ quest แบบใหม่ในไอ้เครื่องบิน Avenger นี้ด้วย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหมายถึงอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีอาวุธใหม่ให้กับ Avenger ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะหมายถึงอะไร อาจจะมี nuclear bomb ให้เราแบบปล่อยระเบิดอย่างกับเกาหลีเหนือเลยอย่างนี้เหรอ จากในรูป ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดการอัปเดตยิบย่อยที่มันก็น่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเลย อย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นปืนใหม่ที่จะเป็นปืนกลเล็ก SMG นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปืนอะไร เพราะมันดูเหมือนกับ UC แต่ว่ามันดูล้ำซะเหลือเกิน รถข้างหลังในรูปนี่ก็จะเป็นรถใหม่ เป็นแนวแบบ SUV เท่ๆทันสมัยดี รวมถึงอัปเดต Quality of Life ด้วย ก็จะเป็นอัปเดตยิบย่อยที่ทำให้เกมนี้มันดีขึ้นนะเนาะ อย่างแรกเนี่ยก็คือการโทรเรียกประกันหรือว่า Mors Mutual เนี่ย เราก็จะสามารถเคลมทุกอย่างที่พังได้ไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องบินจักรยาน เอ๊ะจักรยานน่าจะพังไม่ได้ แต่ว่าเขาบอกว่าจะเพิ่มระบบที่พอโทรกิ้งเดียวเนี่ยเราสามารถเคลมได้ทุกอย่างในทีเดียวเลยจะได้ไม่ต้องแบบโทรหลายรอบอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าดีอยู่ ต่อมาก็จะเป็น option ในการวิ่ง เขาบอกว่าจะมีการแบบให้สามารถกดค้างเพื่อวิ่งได้ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับคนที่เล่นบน controller อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเวลาผมวิ่งผมต้องกดจึ๊กๆอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ดีอยู่เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นการ ให้เป็นการปรับข้อมูลของโรงจอดรถต่างๆ ให้เราสามารถหารถที่มันจอดอยู่ในโรงรถนั้นได้ง่ายขึ้นไวขึ้น จะได้ไม่ต้องแบบจิ้มไปหลาย ๆ รอบดูว่า ในโรงรถนี้มันมีรายชื่ออะไรบ้างอะไรอย่างนี้เนาะ ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่เขาบอกว่ามันจะทำให้เราหารถได้ง่ายขึ้นประมาณนั้นแหละ ต่อมานี้แปลกนิดนึง จะมีรถ 2 คันที่สามารถทำภารกิจแท็กซี่ได้ ถ้าเราใส่ลายแท็กซี่เข้าไปก็จะเป็นคันแรกนะ The w i l l a r d Udora คันที่ 2 จะเป็น Albany Classic Broadway ส่วนอัปเดตที่เหลือก็จะเป็นยิบย่อยมากๆเลย อย่างเช่นเขาจะอัปเดตสำหรับคนที่เป็น creator นะ คนที่สร้างด่านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีระบบเป็นหิมะเข้ามาให้เราสามารถใส่เข้าไปได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปรถใหม่ โห เป็นแนว muscle เนาะ เท่าที่เห็น แล้วก็มีการไอเนี่ยมันเป็นเกาะเหมือนไอมันนี่เทคหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ที่แน่ๆนี่น่าจะถึกแน่นอน แล้วก็สวยมากๆเลย อันนี้ต้องรอติดตามว่ามันจะเป็นอะไรยังไงจะขายราคาเท่าไหร่ เราจะต้องแบบขายบ้านขายรถเพื่อซื้อมันไหม แล้วก็อย่างที่บอกนะ อันนี้มันเป็นข้อมูลแบบน้ำจิ้มที่เขาเพิ่งให้มา รู้สึกว่า trailer นี่ยังไม่มีเลย เพราะว่าเพิ่งไอเนี่ยข้อมูลนี้มันเพิ่งโพสต์ผมก็รีบมาทำคลิปให้คนดูเลย ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์แล้วก็ลองพิมพ์มาถามมาถ้าเรามีคำถามอะไรนะ แต่ที่รู้ๆนะอัปเดตนี้แม่งต้องมันระห่ำแล้วก็เสียตังค์แบบมันระห่ำแน่นอน ดองตังเอาไว้ได้เลยต่ำๆนี่100 ล้านจะพอไหมนะเออถ้ามันขายไอ aircraft carrier อันนี้ แต่ก็นะคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆผมชอบ